ผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ของคุณพี่ท่านหนึ่ง
อือฮึ
ซึ่งเขาเนี่ยนะคะใช้ความชอบและใช้ความฝันมาเป็นแรงบันดาลใจในการทำหุ่นยนต์ยักษ์เป็นหุ่นยนต์เหล็กขนาดใหญ่มีหนึ่งเดียวในโลกด้วยนะคะ
อ้าวนี่
บัมเบิลบี
บับเบิลบีทรานส์ฟอร์เมอร์ปะเนี่ย
ใช่ไหมอ่ะ
เออ
เรียกว่าสร้างสรรค์ออกมาได้สวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่แล้วก็โอ้โหเรียกได้ว่าไม่มีใครเหมือนแน่นอนเลยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่านี่คือผลงานของลุงสมเกียรติทองภูอายุ 50 ปีเท่านั้นนะคะอยู่ที่จังหวัดอ่างทองค่ะพอผู้สื่อข่าวของเราบุกไปถึงบ้านนี้นะ
อ่าฮะ
ก็เห็นหุ่นยนต์ตัวใหญ่เนี่ยยืนรอต้อนรับอยู่หน้าบ้านแถมยังถอดชิ้นส่วนแบบนี้ได้ด้วยอ่ะ
เออ ฮะ
อืม
มันสูง2 เมตร 80 เซนติเมตรคุณผู้ชมส่วนทำมาจากอะไรนั้นก็ทำมาจากส่วนประกอบของเครื่องยนต์จากเศษเหล็กต่างๆที่เอามาประกอบกันให้เป็นหุ่นหน้าตาแบบนี้
ครับ
คุณลุงสมเกียรติเนี่ยเล่าให้ฟังนะบอกว่าจริงๆแล้วตัวเองมีอาชีพรับจ้างทั่วไปค่ะเรียนจบแค่ชั้นป.6 นะแต่ด้วยความที่ตอนเด็กๆอยากจะเป็นนักประดิษฐ์แล้วก็ชอบวาดภาพมากก็เลยออกแบบเป็นหุ่นยนต์ตัวนี้ขึ้นมาจากนั้นค่ะก็ไปซื้ออุปกรณ์ที่เป็นเหล็กมาจากร้านรับซื้อของเก่าพวกเครื่องยนต์เก่าๆเศษเหล็กต่างๆเนี่ย
ค่ะ
รวมมูลค่าประมาณ 5-6 พันบาทแหละ
อืม
แล้วก็เอามาประดิษฐ์เป็นหุ่นยนต์ยักษ์ขนาดเนี้ย
ครับ
พอทำออกมาแล้วโอ้โหประเมินค่าไม่ได้จริงๆมันมากกว่า 5-6 พันหลายเท่าไปฟังเสียงคุณลุงกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ผมไม่มีแบบนะครับ ผมอยากจะทำผมก็ทำเพราะว่าผมใช้จินตนาการผมเอง คือผมเห็นเหล็กตรงนี้เหมาะตรงไหนที่จะใส่ตัวหุ่นตัวนี้ ผมก็ใส่ ผมไม่ได้เอาแบบมาจากไหนนะฮะ
อ๋อไม่ได้ไปเอาแบบมาจากไหนนะ
ไม่ได้ไปเลียนแบบใครมันมาจากจินตนาการ
อืม ค่ะ
อยากจะใส่ตรงไหนก็ใส่ประดิษฐ์คิดค้นออกมาเป็นหุ่นยนต์ตัวเดียวที่มีเพียงแค่หนึ่งเดียวในโลกจริงๆนะคะ
ครับ
แต่ว่าด้วยความที่มันโดดเด่นแบบนี้แหละก็เลยทำให้หลายๆคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาหน้าบ้านคุณลุงเนี่ยอยากจะได้เป็นเจ้าของไง
อ๋อนั่นน่ะสิ
บางคนเนี่ยมาขอซื้อหุ่นเหล็กที่ทำเสร็จแล้วอ่ะเฮ้ยลุงขอซื้อได้ไหมลุงบอกว่ายิ้ม
อืม
แล้วไม่ตอบว่าซื้อได้หรือเปล่านะแต่บอกว่าได้ยินแล้วก็มีกำลังใจในการที่จะสร้างหุ่นเหล็กตัวต่อไป
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นค่ะใครที่อยากจะให้ลุงสมเกียรติเนี่ยผลิตหรือทำหุ่นเหล็กนี้ให้ลุงสมเกียรติยินดีมากเลยนะโทรไปสอบถามไปพูดคุยกันได้กับลุงสมเกียรตินะคะให้หมายเลขโทรศัพท์เอาไว้ 0928044665 ลุงสมเกียรติอยู่ที่ตำบลบ้านแหอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ
ค่ะ
ครับ
ใครอยู่ละแวกนั้นแวะเวียนไปให้กำลังใจหรือว่าน้องๆหนูๆนักเรียนช่างหรือเด็กๆเยาวชนอยากจะไปศึกษาวิธีการทำจากคุณลุงเรียกว่าเป็นการศึกษาจากประสบการณ์ตรงเนี่ยก็ไปได้ลุงไม่หวง
อืม
ค่ะ
วิชานะคะ
อ่ะเนี่ยขนาดผู้ใหญ่เห็นยังไปถามราคาอยากได้เลยนะผมว่าเด็กๆเห็นเนี่ยน่าจะร้องกรี๊ดกรารเลยไอ้ไอ้อยาก
อืม ใช่ ยังทึ่งเลยอ่ะ
ชอบเหรอคะ
ได้อยากได้อยากได้อยากได้ไอ้ไอ้ไอ้
ร้องอย่างนี้เหมือนทนโดนเหยียบหรือเปล่า
เดี๋ยว คุณโดนน้ำร้อนสาดมาเลย พอแล้ว เด็กเขาไม่ร้องกรี๊ดแบบนั้นแต่เขาอยากได้เขาก็จะร้องบอกคุณพ่อคุณแม่
อะไร อืม
ค่ะ
นะคะใครสนใจก็ไปถามคุณลุงเขาได้นะ
อยากได้อยากได้ ครับ